สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับชุดของงวดวันที่ 16 กันยายนนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนั้นก็ หงอยไปตามๆกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมี ชุด นะครับหลายๆสูตรต่างๆ เอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ เป็นวันที่ 16 กันยายน 2564 นะครับ ที่ทุกคนนั้นรอคอยนะครับ เรามีสูตรหลายๆสูตรเอามาฝากทุกๆท่านในคลิปนี้นะครับ หวยรัฐบาลที่น่าเล่นนะครับ งวดวันที่ 16 กันยายน ปีพุทธศักราช 2564 ตรงกับวันพฤหัสบดีนั่นเอง เด่นประจำสูตรบนเลขได้แก่ 8 และ 5 นะครับ ส่วนเด่นล่างนั้นประจำสูตรก็คือ 5 กับ 0 นั่นเอง สูตรไม่ทดนะครับ สูตรแรกนะครับ ก็คือเราเอาของ งวดที่แล้วนะครับ เอามา ทดลงมานะครับ ให้เหลือตัวเดียว นั่นก็ คือตัวเลข เลข 8 นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเลขเด่นของงวดนี้นะครับ เลข 8 นะครับ ซึ่งเราจะเอาเลขตัวนี้ไปใช้กับสูตรถัดไปนะครับ สูตรเวียนเลขท้ายนะครับ เลขท้ายสูตรได้แก่เลข 3 เลข 6 เลข 4 เลข 7 ตัวเลขที่เราจับคู่ออกมาได้ก็คือ 3 4 3 6 4 7 6 7 นี่คือตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับของสูตรที่ 1 ชุดที่ 2 ได้แก่ 5809 และตัวคู่ที่เราจับออกมาได้ก็คือ 58 50 98 95 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมีสรุปให้ทุกๆท่านนะครับ ในช่วงท้ายๆมี 3 ตัว 2 ตัว นะครับ ซึ่งเลขดับนะครับ ของงวดนี้เราก็เอามาจากสูตรเวียนนะครับ โดยมาทดลงมาก็จะได้ที่เลข 2 นั่นเองนะครับ ดับงวดนี้บนล่างนะครับ เลข 2 จะไม่มานะครับ นั่นคือความน่าจะเป็นนะครับ น่าจะไม่มานะครับ และก็ 3 ตัวบนนะครับ งวดนี้ที่น่าจะเล่นนะครับ ที่น่าเล่นมากๆเลยก็คือ 367 374 590 413 นั่นเองนะครับ สีแดงก็คือน่าเล่นนะครับ สีเหลือง ก็ไม่แน่นะครับ50 50 แล้วก็ตัวกันนะครับ ส่วนเลขที่น่าจะเล่นของสูตร 2 ตัวบนล่างนะครับ ก็ได้แก่ตัวเลขดังนี้นะครับ บน ได้แก่ 98 50 95 58 นะครับ นี่ก็คือ ตัวเน้นตัวกันต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดมีทุนก็สามารถกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวเลขทั้ง 4 คู่นี้นะครับ และเด่นล่างนั้นที่น่าจะเล่นนะครับ น่าจะมานั้นก็คือ 34 36 67 และ 14 นะครับ นี่ก็คือตัวเลขชุด 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลข 3 ตัวกัน 3 ตัวล่างหมุน 4 ครั้งนะครับ นี่คือเลข 5 ชุดที่คาดว่าน่าจะ มานะครับ น่าจะมาในงวดนี้ได้แก่ตัวเลข 085 364 123 583 และ 509 นั่นเองนะครับ นี่คือตัวเลขหมุน 4 ครั้งนะครับ 3 ตัวหน้า 3 ตัว ท้ายนะครับ3ตัวล่างนั่นเองนะครับ เลขล่างนะครับ ก็สามารถ นำไปเป็น แนวทางในการเล่นหวยกันนะครับใน ขอ ฝากถึงทุกท่านนะครับ การเล่นหวย ไม่ใช่จะถูกได้กันทุกคนนะครับ ขึ้นอยู่กับบารมีของแต่ละท่านเองนะครับ ว่าแต่ละท่านนั้นสร้างบุญบารมีมามากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับ ทุกอย่างนะครับมันมีที่มาที่ไปนะครับ ส่วนถ้าจะให้ตัวเลขนั้นมันชนจริงๆ ก็ต้องใช้วันเดือนปีเกิดของพี่น้องเองของแต่ละท่านนะครับ โดยเอามาคำนวณคู่กับสูตรนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะทำเป็นสูตรของ วันเกิด นะครับทำออกมาให้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับ ที่สำคัญเลยก็คือกดกระดิ่งสั่นนั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ